คือตรงเนี้ยผมดูแล้วจะผลกระทบของโครงสร้างนั้นไม่น่าจะมีครับคลายความกังวลได้ปลอดภัย สบายใจได้มันดึงกัน อย่างเงี้ยไม่ ไม่มีรอยร้าวเลยทั้งๆที่เป็นแผงใหญ่มากเลยคือคือถ้ามีการทรุดตัวจริงๆน่ะประตูพวกนี้เปิดก็จะมีปัญหากระจกอาจจะแตกห้องเนี้ยโถงกว้างมากฝ้าก็จะกว้างถ้ามีการขยับของโครงสร้าง มันก็จะแตกให้เห็นแต่ตรงเนี้ยไม่มีเลย สวัสดีครับ ผมนายช่างจอยนะครับบริษัทซีเล็คคอนนะครับแล้วก็คุณโนอานะครับบริษัทอีเกิลไอนะครับเป็นวิศวกรและเป็นที่ปรึกษาที่ดูแลบ้านหลังนี้นะครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับเราก็ จะเข้ามาตรวจสอบบ้านของลูกค้าซึ่งลูกค้ามีความกังวลเรื่องโครงสร้างนะครับและความปลอดภัย ซึ่งส่วนนี้ ทางบริษัทเราเห็นความสำคัญนะครับจะเข้ามาดูแลลูกค้า ทุกท่านนะครับ โครงสร้างที่เราสร้างไว้เนี่ยแล้วก็มีที่ปรึกษาดูแลเนี่ยเราก็มั่นใจในเรื่องของความแข็งแรงนะครับแต่การตรวจสอบเนี่ยเป็นการดูแลลูกค้านะครับให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจได้ในความเป็นอยู่นะครับ อันนี้เราเราสังเกตถ้าเกิดว่ามีการทรุดตัวของฐานรากเนี่ยอย่างเส้นนี้เส้นนี้เราก็สังเกตได้เลยมันเป็นเส้นแนวตรงอยู่ที่เคยมีการชักร่องใช่ไหม ถ้ามันมีการทรุดตัวของฐานรากอย่างเส้นทรุดตัวของฐานเนี้ยมันก็จะเส้นนี้ก็จะบังคับเอียงให้เห็นรอยร้าวเนี่ยโครงสร้างจะแตกเป็นแนวทะแยง ถ้าเกิดจากโครงสร้างครับ จะแตกเป็นแนวทะแยง คือโครงสร้างเนี่ยถ้ามีรอยแยกแนวเฉียงนะครับมากกว่าสามมิลลิเมตรนะนะคุณว่าใช่ไหมสาม สามถึงห้ามิลลิเมตรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการตรวจสอบโครงสร้าง อาจจะต้องมีการ เก็บค่าระดับอะไรพวกนี้ที่เขาทำกัน ซึ่งอาจจะแตกอยู่ก่อนแล้วด้วยราวๆอย่างเงี้ย คือคือถ้ามีการทรุดตัวจริงๆน่ะ ประตูพวกนี้ เปิดก็จะมีปัญหาฝืดๆเปิดไม่ได้กระจกอาจจะแตกถ้าเป็นเกี่ยวโครงสร้าง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในด้วยเห็นตรงนี้ ทางคุณบี กังวลก็เดี๋ยวเราทางเราตรวจสอบให้นะครับ มันดึงกัน อย่างเงี้ยไม่ ไม่มีรอยร้าวเลยทั้งๆที่เป็นแผงใหญ่มากเลยนี่รอยร้าวอย่างนี้คือไม่ใช่เป็นรอยร้าวปูนฉาบ คือเบื้องต้นเป็นการตรวจสอบ เบื้องต้นก่อนว่าสันนิษฐานว่ามีการขยับตัวมีการตัวหรือไม่เนี่ยก็ จะเป็นการตรวจสอบเชิงลึกและคราวนี้เก็บค่าระดับหรืออะไรพวกนี้ครับสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันไม่มีแนวโน้มเรื่องพวกนี้ ตัวนี้เราเรียกชั้นลอยเนาะ
บริเวณบันไดที่คุณบีพูดถึงอยู่ตรงไหนเหรอครับ
เดี๋ยวดูอย่างอย่างอย่างภายในอ่ะ เราก็ตรวจสอบพวกพื้นพวกฝ้ามีรอยร้าวไหมครับมันก็ไม่มีเนี่ยอย่างประตูหน้าต่างพวกนี้ มันเอฟเฟกต์มันถ้ามีมันเปิดยากมากอันนี้มันก็เปิดปกติ อย่าง กระเบื้องเนี่ยห้องน้ำเนี่ย <coughs> คุณบีถ้ามีการทรุดตัวของโครงสร้างนะอันนี้จะชัดเจนมากเลย มันก็จะระเบิดจะแตก ตัวนี้ ห้องนี้ห้องเป็นฟิตเนสห้องนี้คือโถงอะกว้างมากฝ้าก็จะกว้างบริเวณนี้ซึ่ง ถ้ามีการขยับของโครงสร้าง มันก็จะแตกให้เห็นแต่ตรงนี้ไม่มีเลย ทั้งผนังนะครับ คุณอาช่วยดูมีผนังแตกไหมไม่มีนะ
ไม่มีครับผม ขอดูด้านนอกก่อนครับ
ถือว่า มีผลกระทบน้อยมาก ไม่มีการแตกของกระเบื้องนะครับ มันจะสังเกตได้ง่าย คือตรงเนี้ยผมดูแล้วที่เราเดินตรวจสอบกันเนี่ย ก็ไม่น่า จะผลกระทบของโครงสร้างนะไม่น่าจะมีครับก็ คลายความกังวลได้ แต่ถ้าถ้าเกิดมี มีแผ่นดินไหวอีกอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่อยากให้มีแต่ถ้ามีเนี่ย ทางคุณวีก็ติดต่อทางซีเล็คคอนได้เลยก็เดี๋ยวเข้ามาตรวจสอบให้จะได้สบายใจว่าอยู่บ้านและปลอดภัย
ปกติก็เหมือนที่เกริ่นกับคุณบีไปตอนที่ข้างล่างแหละครับว่าปกติเอฟเฟกต์มันจะน้อยมากแล้วก็ประกอบกับว่าเอฟเฟกต์มันจะเห็นแบบเด่นชัดรอยแตกมันจะกว้างแล้วก็มักจะทะลุจากอีกข้างหนึ่งถึงอีกข้างหนึ่งตัวโครงสร้างมันสามารถขยับได้แต่ตัวโครงตัวผนังกรอบมันไม่ได้ขยับตาม
คือใช่ แต่ภาพรวมคุณว่าภาพรวมเนี่ยที่เดินดูรอยร้าวแทบไม่มีเลยนะครับ